อีกแล้วค่ะ ตั้วอีกแล้วค่ะ พริกป่นข้าวปุ้นลงไป ตามด้วยน้ำปลาร้าต้มเองค่ะ ใส่ลงไป ใส่เบิดเลย ใส่หลายแซ่บหลาย อึบ ใส่หลายแซ่บหลายจ้า แล้วก็คุเลคุเล กินอีกแล้ว กินอยู่เบิดมื้อ ป๊าด เป็นกะละมังเลยค่ะ
เอาข้างฮั้วนี่ยอดใหญ่อะ
ฮะ
ไปเอาข้างฮั้วบ่ยอดใหญ่
ไม่ค่ะ บ้านพี่แม็กค่ะ เอาร่มไปด้วย
เอาขึ้นใหญ่แหละ
เกี่ยวลงมาจากเทิงๆ นู้นค่ะ โอ้ย กินกับผักชูรสจ้ะ เป็นไดจ้ะ ป๊าด เป็นตาแซ่บเนาะ
เอ๊ะ
เทค่ะ เอ้ย มาจ้า มาจ้า ตั้วรอบบ่าย
ตั้วอีกแล้ว
ตั้วอีกแล้วจ้า นี่จะกินกับผักนะจ๊ะ ป๊าดโถ ผักก็ต้องสอน
กินจ้า กิน
มาจ้า มาเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ ขอตัวนะจ๊ะ มากินตั้วข้าวปุ้นนำกันจ้า